สังคมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป รวดเร็วนะครับ เพราะว่ามันมีเทคโนโลยี disruption เกิดขึ้น
มีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าทำไมการศึกษาไทยดีกว่านี้ไม่ได้ เพราะการศึกษาเป็นเรื่องที่ คุยวงไหนวงไหนก็สรุปว่าเรื่องนี้สำคัญเยอะๆเลย มันไปเกี่ยวกันหลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะแก้ปัญหาอะไร มันมักจะมีส่วนการศึกษาไม่มากก็น้อยไปแทรกเป็นยาดำอยู่ทุกเรื่องนะครับ
เพราะฉะนั้นการที่ระบบมันใหญ่มากเนี่ยทำให้การปฏิรูปการเคลื่อนไหวเนี่ยมันยากลำบาก เหมือนกับที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามปฏิรูปการศึกษามาสองรอบ ซึ่งก็ไม่ประสบความสำเร็จเป็นเวลาหมดไป ยี่สิบ กว่าปีอย่างเงี้ยเนาะ
มันต้องเปลี่ยนระบบการศึกษานะครับจากเดิมที่เป็นการศึกษาที่เน้นเนื้อหาเรียนเนื้อหาไม่ใช่ละแต่มันต้องเป็นการศึกษาที่มุ่งพัฒนาเขาเรียกว่าศักยภาพหรือสมรรถนะของเด็ก
คนบ้านแต่ละ เราต้องเปิดพื้นที่ร่วม และก็ต้องคืนศักยภาพตรงนั้นให้กับเขา แต่ต้องเปิดโอกาสให้เขา
กับภาคเครือข่าย ให้กับ
ในการทำงาน เพราะท่านพอ ผู้อายุที่เรียกว่าเป็น cohort crisis
ก่อนที่จะมาเป็นเทปเนี่ยเราก็มีวงเหมือนกับการเป็นการคุยกันอย่างไม่เป็นทางการเนาะทำไปถึงจุดหนึ่งเราก็รู้สึกว่ามันมันผลักมันผลักยังไงมันก็ไม่ขยับ เราก็เลยเกิดความคิดกันว่า เออมันอาจจะต้องมีการจัดจัดการที่มันเป็นระบบขึ้นตอนนั้นเราก็เลยตัดสินใจว่าเราคงจะต้องผนึกกำลังกันว่าต้องมีมีเหมือนกับเป็นองค์กรกลางอะที่เข้ามาช่วยในการประสานงานแล้วก็ขับเคลื่อนประเด็นต่างๆ ตอนนั้นเราก็ประมาณยี่สิบองค์กรนะครับก็เลยตัดสินใจรวมตัวกัน แล้วก็ พยายามที่จะมองว่าจะทำยังไงถึงจะขยับประเด็นต่างๆได้ได้แหลมคมขึ้นครับ
เทปเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางที่ผมเห็นที่ มีวิธีการคิดแบบเอกชนนะครับมี วิธีการคิดที่นอกกรอบที่นอกเหนือจากที่คิดกันอยู่ในระบบแล้วก็เป็น ทิศทางของโลกที่ภาคเอกชนเนี่ยต้องเข้ามีบทบาทสำคัญ เพราะว่าการศึกษาไม่ใช่เรื่องของกระทรวงเดียวนะครับเป็นเรื่องของพ่อแม่เรื่องของทุกคนในสังคมนี้
พอมาถักทอกันเนี่ยมันก็มีพลังมากขึ้น เช่นมีพลังของโรงเรียนที่เป็นกลุ่มที่ปฏิรูปการเรียนรู้นะ มีพลังของเอ่อการผลิตครู การพัฒนาครูอะไรเงี้ยนะ มีพลังของเครือข่ายพ่อแม่อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนหลังก็มีพลังของคนที่เป็นเครือข่ายคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ย คือพลังพวกนี้เนี่ยการที่เข้ามาร่วมมือกันเนี่ยมันทำให้มีความสามารถในการที่จะ mobilize ระบบมากขึ้น แต่ไม่ต้องไปขึ้นอยู่กับหรือไปรอคอยระบบ
ถ้ามาหลายๆภาคส่วนเนี่ยนะคะมาร่วมกันทำเนี่ย มันก็ยังไปกระตุ้นให้เกิด แรงบันดาลใจให้กับคนอีกมากมายใช่ไหมที่จะเอ่อเริ่มเข้ามาสู่การปรับเปลี่ยนตัวเองเริ่มตั้งแต่ปรับเปลี่ยนตัวเองเลย ไปจนกระทั่งไปปรับเปลี่ยนในห้องเรียนไปปรับเปลี่ยน ใน โรงเรียนก็คิดว่าการร่วมมือกันของภาคีภาคส่วนต่างๆเนี่ย จะมีพลังพอที่จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจหรือแรงจูงใจพวกนี้ได้
ตอนที่เราทำ TEP Forum เลยเนี่ยเราก็เกิดความคิดขึ้นมาบอกว่า เออถ้าเราจะตอนนั้นน่ะเราก็มองเวทีของ World Economic Forum เป็นเป็นต้นแบบเหมือนกันนะเราพบว่า ไอ้เวทีแบบนั้นเนี่ยมันมีพลัง เขาสามารถที่จะผลักดันประเด็นสำคัญสำคัญออกสู่โลกได้ นะครับเราก็เลยมีความคิดกันว่าเนี่ยในภาคของด้านการศึกษาในประเทศไทยมันน่าจะมีเวทีแบบนี้ คือไม่ใช่เป็นเวทีทางเชิงความรู้แต่เป็นเป็นเวทีที่สามารถจะ เขาเรียกว่า set agenda ของสังคมประจำปีขึ้นมาได้เราเราทำทั้งตัวเพจ ตัว TEP นะครับ Thailand Education Partnership มีการทำคลิปตัวอย่างของโรงเรียนหรือประเด็นความคิดต่างๆไป ก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบประเด็นนะครับ เรามีการทำตัวรายการทีวีโรงเรียนไม่ธรรมดาหรือที่กำลังดำเนินการอยู่ก็คืออาชีพกลายพันธุ์ เพื่อเพื่อจะทำให้คนเห็นว่าเอ๊ะโรงเรียนทั่วๆไปมันก็เปลี่ยนได้นะหรือเด็กมีความฝันแบบอื่นได้แล้วก็เราก็มีความคิดว่าต้อง ต้องมีคนที่เข้าใจคนทำสื่อที่ทำเรื่องการศึกษามากขึ้นเราก็ทำโครงการที่เรียกว่า New Gen Content Creator เพื่อสร้างพัฒนาคอนเทนต์ด้านสื่อออกมาครับขณะเดียวกันในตลอดทั้งปีเราก็มี tep forum dot org ที่ทุกคนมาเรียนรู้กันได้มาแลกเปลี่ยนเอาของดีๆมาชื่นชมกันดึงความคิดมีประสบการณ์ที่ผิดพลาดหรือว่าประสบความสำเร็จก็มาเล่าสู่กันฟังเราคิดว่าแบบนี้มันจะสามารถที่จะทำให้คนเข้ามาเรียนรู้ได้มากขึ้นเช่นจากเดิมเราบอกว่าเรามีโรงเรียนอยู่ในเครือข่ายต่างๆอาจจะสักพันโรง ถ้าผ่าน tep forum dot org อาจจะมีโรงเรียนเป็นหมื่นโรงเลยที่เข้ามาร่วมเป็นเครือข่ายและเรียนรู้ได้ครับ
การมีกลไกที่เข้มแข็งเนี่ยแล้วก็มี พลังมากๆเนี่ยมันต้องอาศัยที่เราเรียกว่าเป็นพรบเนี่ยนะเพราะมันจะกลายเป็นกฎหมายมีอำนาจหน้าที่ นะแต่การมีพรบอย่างเดียวมันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบสิ้นลงนะฮะมันก็ต้องมีการสร้างกลไกเหล่านี้ให้มีประสิทธิภาพเช่นว่าเขาจะบริหารสำนักงานยังไงให้แบบมีพลังเขาจะมีอนุกรรมการเพราะกรรมการเขาก็ประชุมกันนานๆครั้งที่จะเข้มแข็งอย่างเช่นดูแลให้เป็นไปตามกฎหมายการมีพรบนี้ก็จะทำให้แบบสามารถสร้างกลไกบางอย่างเช่นตัวชี้วัดร่วมอย่างพัฒนาการเด็กเนี่ยเด็กจะมีพัฒนาการดีไม่ดีมันไม่ได้อยู่นะอยู่ที่กระทรวงเดียวมันถ้ามันมารับผิดชอบร่วมกัน ทุกหน่วยงานก็จะมีบทบาทในการที่จะต้องทำหน้าที่เหล่านี้ได้ดีขึ้น
ความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเป็นทั้งเหตุและผล เหตุก็คือว่าพอเด็กไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพก็จะทำให้เขาในระยะต่อไปเนี่ยเขาก็ด้อยกว่าคนอื่นความเหลื่อมล้ำก็มากขึ้น ในขณะเดียวกันความเหลื่อมล้ำที่มีอยู่เดิมอ่ะทำให้เด็กบางคนไม่สามารถเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพได้ มันก็จะเป็นเป็นลูปวน เพราะฉะนั้น เรามองว่าการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอาจจะไม่ใช่แก้ด้วย การการศึกษาอย่างเดียว มันอาจจะต้องมองปัจจัยอื่นๆที่เป็น เป็นนิเวศของเด็กของครอบครัวอะไรพวกนี้ด้วย
มูลนิธิสยามกัมมาจลเข้าไปทำงานกับ โรงเอ่อกับ หน่วยงานต่างๆ แล้วก็โรงเรียนในศรีสะเกษนั้นเนี่ยเรายึดหลักว่า เราเข้าไปเป็นผู้สนับสนุน เราไม่ได้เป็นเข้าไปลีดเขา เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจะเอาทิศทางเนี้ยเราก็ต้องไปหนุน เพราะฉะนั้นโจทย์แรกของคนศรีสะเกษก็คือสยามกัมมาจลสามารถสนับสนุน mentor ดีๆ เพื่อที่จะ ให้โรงเรียนเหล่านี้เนี่ยที่มีฐานทุนอยู่ก่อนแล้วเนี่ยนะ มีฐานแน่น แล้วก็เป็นเป็นหลักในการที่จะ พัฒนาโรงเรียนเครือข่ายของเขาเนี่ยได้หรือไม่ ซึ่งเขามองว่านั่นแหละคือยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อน
ผมเห็นความหวังครับว่าเราจะเปลี่ยนแปลงการศึกษาไทยได้ และที่สำคัญคือตัวภารกิจของตัว TEP เนี่ยผมเข้าใจว่ามีประมาณ สองสาม อย่างด้วยกัน อย่างที่หนึ่งคือการที่อยากจะขับเคลื่อนการสื่อสารของภาคสังคมให้เข้าใจว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องเร่งด่วนของทุกๆคนนะ ไม่ใช่ปัญหาแค่ของภาครัฐ หรือของคุณครูมาแก้ไข แต่มันคือทุกๆคนที่จะมาร่วมมือกันแก้ ผมซื้อคอนเซปต์นี้มากๆครับว่าการศึกษาที่ดีเกิดจากการมีส่วนร่วมของทุกคน เราเชื่อในสิ่งนั้นครับ อีกส่วนหนึ่งคือเราเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยมันต้องไปทั้ง policy แล้วก็ practice ต้องมาเจอกัน และ TEP เนี่ยก็พยายามจะประกบทั้งสองส่วนนี้เข้าด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีหลาย ๆ ภาคส่วนมาช่วยกันทำงาน สองอย่างนี้เองเนี่ยเราเลยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็เห็น คุณค่านะครับที่เราจะได้เรียนรู้จากทางผู้ใหญ่หลาย ๆ ท่านนะครับ แล้วก็เรื่องของตัวเครือข่ายที่เราจะสามารถเอาข้อดีต่าง ๆ ของแต่ละคนเนี่ยมาต่อยอดกันและกันนะครับ แล้วก็ช่วยเหลือกันและกันครับ
เราอยากให้การ ความร่วมมือเหล่านี้อยู่ในระดับของพื้นที่ด้วย เช่นที่จังหวัด เช่นที่อำเภอเป็นต้น มันถ้าถ้าทำตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดว่าโรงเรียนก็จะไม่อยู่โดดเดี่ยว
อยากเห็นการศึกษาที่เรียกว่าการศึกษาเน้นเน้นฐานสมรรถนะ นะครับ คือ competency based education หรือว่า learning นะครับ ความหมายก็คือ เรียนแล้วเอาไปทำได้จริง มีความสามารถจริงติดตัวไป เพราะฉะนั้นก็จะเริ่มกันจากเริ่มจากปลายทางก่อนว่าอยากเห็นเด็กทำอะไรได้ทำอะไรเป็นนะครับ อ่านออกเขียนได้คิดเป็น แล้วก็คุยกันมา ผมคิดว่าความความเห็นของในวงการ TEP และเชื่อว่าในวงการข้างนอกด้วยนะครับ เริ่มอยากเห็นเด็กมีทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
สิ่งหนึ่งสั้นๆเนี่ยที่ผมคิดว่ามันจะช่วยได้เนี่ยแล้ว TEP กำลังทำอยู่เนี่ยก็คือหลักสูตรที่เรียกว่า competency based นะครับ คือหลักสูตรการศึกษาเดิมเนี่ยเป็นหลักสูตรการศึกษาที่ สอนให้คนเป็นคนนะครับ ให้คนมีความรู้ แต่พื้นฐานของหลักสูตรเดิมเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่ อยู่บนจำนวนเวลาที่เรียนนะครับ โดยทั่วไปก็มักจะคิดว่าถ้าเรียนมากขึ้นเนี่ยเวลามากขึ้นก็จะได้ความรู้มากขึ้น แต่ว่าปัญหามันก็คือว่า มันไม่เป็นลักษณะที่เขาเรียกว่า work readiness นะครับ คือจบ จบชั้นสุดท้ายเนี่ยม หก ก็ยังไม่พร้อมต่อการทำงาน เพราะเราไม่ได้ทำให้เขาจบ ระหว่างปีแล้วสามารถมีมีความพร้อมต่อการทำงานนะครับ หรือไม่พร้อมต่อชีวิตนะ not life readiness เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแก้ไขที่หลักสูตรเนี่ย คือหลักสูตรที่เคยทำแต่เดิมมาตามเป็นเรียนเป็นวิชาทั้งหลายเนี่ยที่เน้นความรู้เนี่ยแต่มันเป็นเรื่องของ competency เนี่ยก็มุ่งสู่ การมีสมรรถนะสอดคล้องกับโลกของเราด้วยในยุคที่มีความปั่นป่วน ยิ่งปั่นป่วนมากเท่าไหร่นะถ้ามี competency ดีเนี่ยนะครับเราก็สามารถ ที่จะกลับเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อีกครั้ง แต่ถ้าเราไม่มี competency เรามีแต่ความรู้อย่างเดียวเนี่ยแต่ไม่มีทักษะเนี่ยเราก็ไม่สามารถจะออกไปทำงานได้ ยามเมื่อโลกเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไม่สอดคล้องกับ ความรู้ที่เราได้ถูกเรียนมาในห้อง